วัดพุทธบูชาขอเชิญชวนประชาชน ผู้ที่สนใจใคร่จะศึกษาธรรมะ คือพระอภิธรรม เพราะการศึกษาพระอภิธรรมจะทำให้ท่านเข้าใจ การทำงานของชีวิต เข้าใจกระบวนการเวียนว่ายตายเกิด เข้าใจเรื่องกรรมและผลของกรรม การปฏิบัติสมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐาน อันจะนำไปสู่การทำลายตัวอัตตาคือตัวตน ทำลายกิเลสเข้าถึงความพ้นทุกข์ตามพุทธประสงค์ และเรื่องอื่นๆอีกมากมาย อันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาที่ชาวพุทธควรต้องรู้อีกมากมาย ทางวัดพุทธบูชาก็มีห้องเรียนที่สะดวกสบาย มีครูบาอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิมีความรู้ไว้ให้กับนักศึกษาผู้ที่สนใจศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกท่าน
น้อมใจมาศึกษาธรรมสัมโพธิญาณ
เรียนพระอภิธรรมน้อมนำให้เราฉลาดเข้าถึง